สวัสดีค่ะ ทุกท่านอันนี้ก็จะเป็น อะไรอะ ชุมชนเครือข่ายทางวัฒนธรรมจักสานนะคะจักสาน จังหวัดเพชรบุรีนะคะอันนี้ของจังหวัดเพชรบุรีเนาะ น่าจะเป็น หมวกสวยมากเลยนะคะทุกท่าน หมวกสวยมาก คนขายก็สวยนะคะ คนขายก็สวย คนขายก็สวยของเล่นแมว อืม อันนี้ของเล่นแมวนะคะท่าน อันนี้จะพาดู ผ้าไหมนะคะ เครื่องประดับนะคะอู้เสื้อสวยมากเลย เสื้อสวยมากเลยนะคะทุกท่าน สี่ร้อยเก้าสิบ มุกมุกมุก สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ พี่เล็กก็จะพาดูชุดผ้าไหมพื้นเมืองนะคะ ผ้าไหมพื้นเมืองของ โอ้สวยๆนะคะทุกท่าน อันนี้เขาปักมือเนาะ ปักมือนะคะ รองเท้า handmade นะคะทุกท่าน สินค้า handmade สวยนะคะทุกท่าน ผ้าไหม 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 ร้านกำลังจะเปิดก็มีเนาะ ร้านกำลังจะเปิดก็มีนะคะทุกท่าน สวยงาม สวยงาม อลังการมากเลย
นี่มันตั้ง
สวยงามมากนะคะทุกท่าน ผ้าถุงสวยมาก ผ้าถุงสวยมากเลย เสื้อก็สวยนะคะทุกท่าน ผ้าถุงสวยมาก ผ้าถุงสวย เสื้อสวย ชุดสวย อู้สวยไปหมดเลย ส่งไปก่อนนะคะทุกท่าน ไม้ตีกลองเหรอ อันนั้นเขาปักมือเลยนะคะทุกท่าน ปักมือ ปักมือ อันนี้ผ้าพื้นเมืองนะคะ อันนี้ตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สวยงามเนาะ ตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกท่าน สวยงาม สวยงาม <laughs> ใจดีกับส่วนใจดีกาคนเหนือเนาะ คนเหนือนะคะทุกท่าน เดี๋ยวพี่เล็กจะพาเลาะอีกรอบนึงนะคะทุกท่าน อันนี้โอ้ผ้าพื้นเมืองสวยสวยสวย สวยไหมคะทุกท่าน สวยงามมากๆเลย อันนี้น่าจะเป็นสินค้า handmade เนาะ มีหนึ่งตัว มีหนึ่งชุดนะคะ มีหนึ่งชุด มีหนึ่งชุด สวยงามมาก อันนี้ร้านนี้ยังไม่เปิด ร้านนี้ก็ยังไม่เปิดนะ ร้านผ้าไหมนะคะ ทุกท่าน ร้านผ้าไหม ในงานมหรสพ มหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ครบรอบ ครบหกรอบ ครบ พระชนมพรรษาหกรอบนะคะ หก สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองนะคะ พระชนมพรรษาอายุ เออ ครบหกรอบนะคะ พูดไม่เป็นเนาะ ผ้าไหมสวยๆ โอ้โห เสื้อสวยๆ มีแต่สวยๆนะคะทุกท่าน มีแต่สวยๆ งามๆ ชุมชนทำบ้านนาว่า อันนี้ผ้า นาว่านี่สกลเหรอ สกลนครเหรอคะ มากลางวันเนาะ กลางวันจะร้อนๆหน่อยนะคะทุกท่าน สวยงามนะคะทุกท่าน วัดป่าสุทาวาส ชุมชน โอ้ สวยงามมากเลยนะคะทุกท่าน สวยงาม สวยงาม หมอนยางพารา หมอนยางพารา เสื้อสีเหลืองนะคะทุกท่าน เสื้อสวยเนาะ สามฟุต เสื้อสามฟุต อันนี้สี่ฟุตนะคะทุกท่าน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้ผ้าไหมนะคะทุกท่าน ผ้าไหม ผ้าไหม อันนี้ผ้า ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าไหมนะคะ อันนี้ของไหนอะ หนองปิง หนองบัวลำพู อันนี้ของหนองบัวลำพูนะคะทุกท่าน สวยเนาะ ผ้าถุงสวยมากค่ะทุกท่าน สวยงาม สวยงาม สวยงามมากๆเลย แล้วก็จะเดินรอบสนามหลวงเนี่ยนะคะทุกท่าน นี่ก็จะพาเดินรอบๆสนามหลวงนะคะ ร้อนมาก ร้อนมาก เดี๋ยวเราก็จะหาของกินกันนะคะทุกท่าน อืม น่ามาตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นน่าจะสบายนะคะทุกท่าน อันนี้นางเล็ด นางเล็ด ข้าวแตน ข้าวแตน ข้าวแตนน้ำแตงโมแน่ๆเลย ข้าวแตนแม่น้อย ห่อละสามสิบห้าบาทนะคะทุกท่าน ข้าวแตนแม่น้อย
น้องกินข้าวยังลูก ข้าวยังคะ
นี่เราก็จะ เดินหาของกินนะคะทุกท่าน เดินหาของกินแล้วนะคะ เดินดูผ้าใหม่ก็ หมดแล้วนะคะ ชิมฟรี ข้าวแตนน้ำแตงโมนี่สี่สิบบาท สามห่อร้อย ข้าวแตนน้ำแตงโมโอ้คนเยอะเหมือนกันเนาะ อยากกินน้ำเงี้ยวอ่ะ ไปหากินน้ำเงี้ยวกันดีกว่านะคะทุกท่าน ที่นี่ที่นั่งไปนั่งที่ไหนกัน โรงพยาบาลนพรัตน์มีโรงพยาบาลมาด้วยนะคะทุกท่าน โรงพยาบาลมาตั้งด้วยเนาะเผื่อใครเป็นลมเป็นแล้งนะคะ ก็จะหาของกินนะคะทุกท่าน หาของกิน น้ำมะนาว น้ำมะนาว น้ำมะนาวแก้วสี่สิบบาทเจ็ดสิบบาท สี่สิบบาทเจ็ดสิบบาท เงาะ เงาะโลละหนึ่งร้อยบาท เงาะโลละหนึ่งร้อยนะคะทุกท่าน คนเยอะนะคะทุกท่าน คนเยอะละ คนเริ่มเยอะละ มีชุดชาวเขาด้วย ชุดแมวด้วย
ร้องเรียนเนี่ยเธอก็ไปจัดการเองสิ ทุกคนต้องมีปัญหามาถาม
ค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย สานเนาะ จากสานนะคะ สานเป็นน้ำเต้า เป็นปากกา อันนี้ชุดถัก ชุดถักนะคะทุกท่าน ชุดถักมือนะคะ ชุดถักมือ กินน้ำดีกว่า ไปกินน้ำกันดีกว่านะคะทุกท่าน แดงโซดาเหรอ แดงโซดา ยี่สิบบาท กินน้ำแดงโซดาดีกว่านะคะทุกท่าน แก้วละยี่สิบบาท เอาแก้วหนึ่งค่ะ
แดงโซดาแก้วหนึ่งนะคะ
มา จ้า จ้า มากินน้ำแดงโซดากับพี่เล็กนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
เหมือนบ่เป็นหยังหรอก
บ๊ายบายนะคะทุกท่าน
จะเป็นอีหยังแล้วมันบ่ได้ย่อยนี่เนาะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่าน เดี๋ยวอย่าเพิ่งบ๊ายบายอีกนาทีหนึ่งก่อน
ค่ะอย่าลืมหลอดนะคะ
จ้า น้ำแดงมะนาว น้ำแดงโซดานะคะทุกท่าน น้ำแดงโซดา อืม อืม ชื่นใจนะคะทุกท่าน ชื่นใจ ขอบคุณนะคะทุกท่านจ้าบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณ